สิ่งแปลกปลอมที่ปะปนเข้าสู่ร่างกายนั้น อาจจะทำให้ร่างกายเกิดภาวะภูมิแพ้ แต่เราสามารถเสริมภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงได้ด้วย เบต้า หนึ่ง สาม ดี Glucan by Transfer Point ซึ่ง beta หนึ่ง สาม D Glucan by Transfer Point จะเข้าไปทำหน้าที่เสริมตัวคุ้มกันหลักคือเม็ดเลือดขาวให้แข็งแรงและมีปริมาณมากขึ้น ทำให้เม็ดเลือดขาวเข้าต่อสู้และย่อยสลายสิ่งแปลกปลอมและส่งสัญญาณได้อย่างรวดเร็ว เพราะ beta หนึ่ง สาม D Glucan by Transfer Point เป็นเบต้ากลูแคนที่สกัดบริสุทธิ์จากยีสต์ขนมปัง ที่มีปริมาณ ไอ แอล สอง จำนวนมาก หรือสารเคมีที่สามารถกระตุ้นให้ ที เอช ศูนย์ เปลี่ยนเป็น ที เอช หนึ่ง ซึ่ง ที เอช หนึ่ง จะเป็นสภาวะสมดุลปกติของร่างกายคนที่แข็งแรง ที่จะต่อสู้กับสิ่งแปลกปลอม และขจัดออกได้อย่างรวดเร็วและเด็ดขาด นอกจากนี้ การรับประทานเบต้า หนึ่ง สาม D Glucan by Transfer Point ทุกวัน ยังสามารถกระตุ้นให้ร่างกายเปลี่ยนจากสมดุลภูมิแพ้ หรือ ที เอช สอง ให้เป็นสมดุลปกติได้